เป็นท่าที่ผู้หญิงนอนอยู่ด้านล่าง นอนหงาย คุณผู้ชายค่อมอยู่ด้านบน ท่าที่ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ก็สำคัญค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญอีกตัวช่วยหนึ่งเลย โดยท่าที่แนะนำก็เป็นท่าพื้นฐานเบสิกเลยค่ะ ก็คือท่ามิชชันนารี เป็นท่าที่ผู้หญิงนอนอยู่ด้านล่าง นอนหงาย คุณผู้ชายค่อมอยู่ด้านบน ท่านี้นะคะ เป็นท่าที่ช่วยให้มีลูกได้ง่ายที่สุดค่ะ เมื่อคุณผู้ชายรู้สึกตัวว่าใกล้จะถึงจุดสุดยอดนะคะ ให้คุณผู้หญิงเนี่ยเอาหมอนมารองบริเวณใต้สะโพกนะคะ ยกสะโพกให้สูงขึ้นนิดนึง และเมื่อคุณผู้ชายนะคะ เสร็จภารกิจแล้วมีการหลั่งแล้ว คุณผู้หญิงอย่าเพิ่งเอาหมอนออกนะคะ ให้นอนค้างอยู่บนหมอนแบบนั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ การที่เรายกสะโพกสูงนะคะ จะช่วยให้อสุจิเนี่ยไหลเข้าไปในโพรงมดลูกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ไหลออกมา อยู่ท่านี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณผู้หญิงจะลุกขึ้นก็ต่อเมื่อรู้สึกปวดปัสสาวะ แต่ถ้ายังไม่ปวดก็นอนค้างไปแบบนั้นได้แบบยาวๆนานๆเลยค่ะ ยิ่งนอนได้นานโอกาสที่อสุจิจะเข้าไปเจอกับไข่ก็จะสูงขึ้น